พระเรนดูเล่านะคะว่าเขาได้ไปที่คริสตจักรแห่งหนึ่ง แล้วก็ที่นั่นก็ร้องเพลงนะที่เกี่ยวกับว่าเขาหิวกระหายหาพระเจ้ามากเท่าไหร่ เขาปรารถนาพระเจ้ามากเท่าใด เขากระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อจะได้รู้จักพระองค์มากขึ้นอย่างไร ก็ร้องกันแบบสุดเต็มหัวใจมากเลย แล้วได้ดูก็คิดถึงว่ามันก็มีการหิวกระหาย การโหยหาอย่างที่ถูกกับอย่างที่ผิด ถ้าคริสเตียนหิวโหยหาพระเจ้า โดยที่ไม่เข้าใจว่าพระเจ้านั้นได้ทำทุกอย่างให้เขาหมดแล้ว ได้ประทานให้เขาทุกอย่างหมดแล้ว ได้อวยพรเราแล้ว ได้รักษาเราแล้ว ปลดปล่อยเราแล้ว ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองแล้ว พระองค์นั้นรักเรา และไม่มีอะไรที่เราจะทำ จะเรียกร้อง จะโอดครวญเพื่อให้พระองค์เปลี่ยนแปลง เพราะพระองค์ทำสำเร็จหมดแล้ว คริสเตียนไม่ควรจะมาโหยหาพระเจ้าในลักษณะนั้น ในลักษณะที่ว่าเราว่างเปล่า เราหมดหวัง เราท้อแท้ เราไม่มีใครอีกแล้ว เราเหลือพระองค์เป็นทางเดียวของเราเท่านั้น ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้จะอยู่ยังไง เหมือนกับว่าเขาไม่รู้ว่าเขาคือใคร และเขามีอะไรแล้วในพระเยซูคริสต์ งั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมารับการเปิดเผยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระเยซูได้ทำอะไรแล้วเพื่อเราบ้าง อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนไม่มีปัญหาเลยในชีวิต ไม่มีวันท้อแท้เลย ก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าในท่ามกลางสถานการณ์เหล่านั้น เราควรจะพูดได้ว่า พระบิดา ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์นั้นได้ประทานสิ่งสารพัดให้หมดแล้ว ก่อนที่ข้าพระองค์จะต้องการมันเสียอีก และข้าพระองค์รู้ว่ามันอยู่ในข้าพระองค์แล้ว และข้าพระองค์กำลังเข้ามาหาพระองค์เข้ามาใกล้พระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่เปิดเผยสิ่งสารพัดที่ข้าพระองค์มีในพระเยซูคริสต์ คริสเตียนไม่ควรจะมาถึงจุดที่เขาท้อแท้หมดหวังลักษณะนั้นเลย นะเมื่อคุณร้องว่าคุณหิวกระหายหาพระเจ้าคุณกำลังหมายความว่าอะไร ถ้าคุณกำลังบอกว่าโอ้ฉันปรารถนาพระเจ้ามากขึ้น นั้นโอเคนะคะ ว่าพระเจ้าเรารักพระองค์เราอยากจะมีพระองค์ในทุกๆส่วนในทุกๆด้านของชีวิตเรามากขึ้น แต่ยังไงก็ตามถ้าหากว่าการโหยหาของเราเป็นลักษณะ โอ้พระเจ้าข้าพระองค์หิวพระองค์เหลือเกิน ตอนนี้เนี่ยว่างเปล่าเหลือเกิน ชีวิตมันช่างยากลำบาก และข้าพระองค์ก็มองที่พระองค์เท่านั้นนะว่าพระองค์คือคำตอบ ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วพระองค์ก็จะทำอะไรบางอย่างเพื่อจะช่วยข้าพระองค์ ลักษณะนี้เนี่ยก็คือลักษณะที่ว่าเขาไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้าให้เขาแล้ว อันนี้ก็แตกต่างจากที่พระวจนะเปิดเผยอย่างตรงกันข้ามเลย พระวจนะพระเจ้าบอกว่าเรามีแล้วดังนั้นเนี่ยการโหยหาของเราไม่ควรจะโหยหาลักษณะนั้น ที่โบสถ์นี้ทั้งศิษยาภิบาลทั้งสมาชิกก็ร้องเพลงทำนองนี้กันเนี่ยว่าหิวกระหายกระเสือกกระสนดิ้นรนต้องการพระเจ้าเหลือเกินข้าพระองค์ปรารถนาพระองค์มากกว่าเดิม เขาก็ร้องกันแบบจริงใจ มากเลยเนี่ยแล้วก็บอกว่าโอ้พระเจ้าเราต้องการพระองค์ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวด้วยท่ามกลางเราขอพระองค์แตะต้องสัมผัสเราโอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทำสิ่งใหม่ท่ามกลางเรา พระเยซูว่าเขาก็ยืนขึ้นแล้วก็ถามสมาชิกบอกว่า มีกี่คนในที่นี้ที่หิวกระหายหาพระเจ้าปรารถนาอย่างสุดหัวใจเหมือนคนจนตรอกที่ไม่มีทางอื่นอีกแล้วทุกคนก็ตบมือกันใหญ่เลยนะคะเห็นด้วยมากๆเลยนะว่าใช่เราหิวกระหายหาพระเจ้านะพระเยซูก็พูดต่อบอกว่าในยอห์นบทที่หกข้อสามสิบห้าพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่หิวอีก และผู้ที่เชื่อในเราจะไม่กระหายอีกเลย พระเยซูก็ถามพวกเขาบอกว่า ตกลงแล้วมันผิดปกติยังไงเนี่ยที่เรากำลังแสดงออกกันอยู่นี่พวกคุณทุกคนยืนขึ้นแล้วก็ยอมรับว่าคุณนั้นหิว <laughs> ว่าคุณนั้นกระหายแต่พระวจนะพระเจ้าตรงนี้บอกเราบอกว่าคุณจะไม่หิวอีกเลยคุณจะไม่กระหายอีกเลยพระเยซูเองบอกกับผู้หญิงสมาเรียที่บ่อน้ำแบบเดียวกันในยอห์นบทที่สี่ข้อสิบสี่บอกว่าแต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลยแต่น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ พอพูดอย่างนี้ปุ๊บทั้งห้องประชุมเลยก็เงียบสนิทเขาบอกว่าเข็มตกคงได้ยินอ่ะจากที่เมื่อกี้กำลังโอ้เราหิวก็หายหาพระเจ้า ประเด็นอยู่บอกว่าก็อย่าเข้าใจเขาผิดนะคะมันมีความหิวกระหายสองอย่างด้วยกันนะเวลาที่เขาใช้คำว่าความหิวกระหายหาพระเจ้าในความหมายหนึ่งก็คือว่าเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าต้องการที่จะมีชีวิตของพระองค์มากยิ่งขึ้นรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นต้องการที่จะมีชีวิตของพระองค์ในเราสำแดงออกมาในชีวิตเรามากยิ่งขึ้น เพื่อนของเขาคุณบ๊อบนิโคลส์เนี่ยเคยกล่าวไว้บอกว่า ตราบใดที่คุณยังอยู่ได้โดยมีพระเจ้าแค่เท่านี้คุณก็ยังจะมีอยู่แค่เท่านี้ และตราบใดที่คุณสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องหายดีไปกว่านี้หรอกก็อยู่ได้คุณก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป ตราบใดที่คุณยังอยู่ได้โดยมีสันติสุขแค่เท่านี้ คุณก็ยังจะเป็นอย่างนี้ต่อไป ตราบใดที่คุณยังพอใจกับความชื่นชมยินดีแค่เท่านี้คุณก็จะมีแค่เท่านี้ ตราบใดที่คุณสามารถอยู่ได้โดยเจริญรุ่งเรืองแค่เท่านี้ คุณก็ยังจะคงอยู่แค่ตรงนั้นเรื่องอื่นๆด้วยทุกเรื่องเลยเป็นแบบนั้น ความหิวกระหายที่ถูกต้องคือความหิวกระหายหาพระเจ้าอย่างแรงกล้าและจดจ่อที่พระองค์ที่สิ่งที่เป็นของพระเจ้าเพื่อที่ว่าเราจะได้มีประสบการณ์มันจริงๆในชีวิตนี้นั่นคือความหิวกระหายที่ถูกต้องคือเราหิวกระหายที่สิ่งนั้นจะปรากฏในชีวิตของเราทั้งหมดที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราเพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราอยู่ได้อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรพออยู่ได้ สุขภาพขณะนี้ก็ยังดีกว่าคนอื่นเขา ก็พอมีพอใช้ สันติสุขก็นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกพระเจ้าไม่ได้มาหาคนที่ได้แต่รอพระองค์ให้พระองค์ทำ แต่เขาจะต้องรุดไปข้างหน้า แสวงหาพระองค์อย่างสุดหัวใจ นะในเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด และ สิบสาม บอกว่า พระเยโฮวาห์ตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสันติภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตตามที่คาดหมายไว้แก่เจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า นั้นการแสวงหาพระเจ้า นั้นควรจะแสวงหาอย่างสุดใจ จนกว่าจะเห็นมันเกิดขึ้น ไม่ใช่การแสวงหาแบบรอคอย ก็คือเราก็หิวอะ แต่ว่าก็แล้วแต่พระเจ้า เราก็นั่งหิวกันตรงนี้ไปเรื่อยๆ การหิวกระหายอย่างที่ปรารถนา สิ่งที่เป็นของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตเรานั้นเป็นความหิวกระหายที่ดี แต่ถ้าคุณหิวกระหายโดยหมายความว่า โอ้พระเจ้าข้าพระองค์ว่างเปล่าเหลือเกิน ข้าพระองค์ไม่มีสันติสุขเลย ไม่มีความชื่นชมยินดีเลย ไม่มีความหวังเลย พระเจ้าพระองค์อยู่ที่ไหนเนี่ย ข้าพระองค์โหยหาพระองค์เหลือเกิน พระองค์อยู่ไหน อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ความเชื่อเลย แต่ว่านี่คือบรรยากาศหรือชีวิตที่ถูกหล่อหลอมกันมาในคริสตจักรซะส่วนใหญ่ว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิตคริสเตียน ที่คุณก็ต้องรู้สึกว่างเปล่า แห้งแล้งนั่นแหละ เพราะว่าเราอยู่ได้ก็โดยพระเจ้า บาเรนดูบอกว่าเปรียบเหมือนภาพว่า คุณนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารโต๊ะใหญ่ มีอาหาร สิบสอง คอร์ส อาหารทุกอย่างเลยที่คุณต้องการวางอยู่บนโต๊ะแล้ว แต่คุณก็ยังพูดอยู่นั่นว่า ฉันหิวเหลือเกิน ฉันหิวเหลือเกิน ข้าพระองค์หิวเหลือเกิน ข้าพระองค์หิวเหลือเกิน คนเหล่านี้ก็ต้องการให้คนมาสงสาร หรือไม่ก็คงต้องการให้คนเนี่ยเอาอาหารยัดใส่ปากให้เขาทีมั้ง พระที่ดูบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่สงสารคนแบบนี้เลย คนที่นั่งอยู่ต่อหน้าอาหารมื้อใหญ่ แต่ว่ามาโอดครวญว่าโอ้ยเขาหิวเหลือเกิน เขาแร้นแค้นเหลือเกิน เขาหมดหนทางเหลือเกิน ถ้าคุณหิวก็กินซะค่ะ เพราะว่าพระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้วทุกอย่าง พระเจ้าได้ให้เราทุกอย่างแล้ว แล้วก็มีบ่อน้ำแห่งชีวิตอยู่ข้างในผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่แล้วทุกคน ดังนั้นถ้าคุณหิวหรือคุณกระหาย มันไม่ใช่ความผิดของพระเจ้านะคะ ที่คุณจะบอกโอ้ไม่พระองค์ไม่เคลื่อนสักที มันไม่ใช่เวลาที่จะมาขอให้พระองค์มาหาเราแล้วก็สัมผัสเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเวลาที่เราควรจะเริ่มต้นรับ เริ่มกิน เริ่มดื่ม สิ่งที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วต่างหาก มีอยู่แล้วค่ะ หิวก็กิน กระหายก็ดื่มค่ะ ก็ไม่ได้กำลังบอกว่าโหคริสเตียนจะไม่มีวันมีปัญหาเลยหรือท้อแท้ใจเลย ว่าเราควรจะสมบูรณ์แบบอยู่เสมอแล้วอยู่เหมือนคนไม่ยอมรับความจริงว่าชีวิตมันมีปัญหาไม่ใช่เลยนะคะ แต่กำลังบอกว่าคริสเตียนมีประสบการณ์หิวกระหาย ในลักษณะที่ว่าเขารู้สึกว่างเปล่า รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ไกล เราก็อาจจะเคยรู้สึกแบบนั้น แต่ว่าเมื่อเขารู้สึกแบบนั้นเขาตอบสนองยังไงต่างหากนะนั่นคือจุดที่แตกต่าง ถ้าคุณรู้สึกหิวกระหายคุณรู้สึกมันว่างเปล่า แต่คุณเข้าหาพระองค์อย่างไม่ถูกต้องด้วยการบอกว่าโอ้พระเจ้าข้าพระองค์ไม่รู้สึกเลยว่าพระองค์รักข้าพระองค์ช่วยรักข้าพระองค์หน่อยเถอะทำบางสิ่งบางอย่างให้ข้าพระองค์เห็นหน่อยเถอะว่าพระองค์รักข้าพระองค์ว่าพระองค์อยู่ใกล้ๆว่าพระองค์เป็นห่วง การพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องนะมันเหมือนกับพูดไปตบหน้าพระเจ้าไปบอกพระองค์พระองค์ไม่เห็นได้ทำอะไรเลยเนี่ยดูสิเนี่ยทำไมชีวิตข้าพระองค์เป็นแบบนี้ มันเหมือนกับว่าเรากำลังโทษพระเจ้าที่เรารู้สึกว่างเปล่าและหิวกระหายว่าเป็นเพราะพระองค์ไม่ใช่เพราะเรา พระเจ้าเปิดเผยกับบราเดนดูนะคะว่าพระองค์รักเขามากเพียงใด นั้นเนี่ยเขาก็เจอการท้าทายแบบนี้แต่เนื่องจากเขารู้ว่าพระเจ้ารักเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดรักเขามากกว่าเกินที่เขาจะเข้าใจหรือต้องการเสียอีกพระองค์ไม่สามารถจะรักเขาได้มากไปกว่านี้อีกแล้วหรือให้มากกว่าที่ให้ไปแล้วเนี่ยการที่รู้ความจริงอันนี้ว่าพระเจ้ารักเขามากและรู้ว่าพระองค์ได้ทำทุกอย่างให้กับเขาแล้วเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่หดหู่ท้อแท้มาเป็นเวลาถึงสามสิบห้าปีแล้ว ก็มีบางเวลาที่เขาถูกจู่โจมด้วยความรู้สึกเหล่านี้ เขาถูกล่อลวงให้ท้อแท้ เขาถูกล่อลวง ให้รู้สึกหมดหวัง เขาก็มีปัญหาเหมือนกับคนอื่นๆเขาเคยคิดถึงกระทั่งว่า ไม่เอาละเก็บของขึ้นรถไปดีกว่า <laughs> ไม่อยากจะทำแล้วไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ถึงแม้ว่าเขามีความรู้สึกแบบนี้มีความคิดแบบนี้เขาไม่ยอมต่อความคิดนั้น เพราะว่าจากการเปิดเผยของพระเจ้าเขารู้แล้วว่าพระเจ้ารักเขามากและพระองค์ได้จัดเตรียมทุกอย่างที่เขาต้องการแล้ว งั้นแทนที่เขาจะยอมแต่ความรู้สึกหิวรู้สึกกระหายท้อแท้หมดหวังเขากลับเตือนตัวเองว่าพระเจ้าตรัสว่ายังไงต่างหาก เขาไม่เคยพูดบอกว่าพระเจ้าพระองค์ต้องทำบางอย่างแปลกใหม่แล้วแหละเพื่อที่จะแตะต้องข้าพระองค์ข้าพระองค์มองหาที่พระองค์จะเคลื่อนแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างเขาไม่มีวันพูดอย่างนั้นอีกแล้วเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าได้ทำทุกอย่างสำเร็จแล้ว ถ้าเขาพูดอย่างนั้นก็เท่ากับเขาดูถูกพระองค์ว่าพระองค์นั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เขาอธิษฐานบอกว่าพระบิดาความรู้สึกแบบนี้ข้าพระองค์รู้ว่ามันผิดข้าพระองค์ไม่ควรรู้สึกแบบนี้เพราะในยอห์นบทที่หกข้อสามสิบห้าบอกว่าข้าพระองค์ไม่ควรจะรู้สึกหิว <laughs> ไม่ควรจะรู้สึกกระหายอีกเลยข้าพระองค์รู้ว่าข้างในข้าพระองค์มีทุกอย่างแล้วมีความรักอยู่มากมายมีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขมีผลของพระวิญญาณทุกอย่างแล้วอยู่ในข้าพระองค์ ทุกอย่างที่ข้าพระองค์ต้องการอยู่ข้างในนี้หมดแล้ว ดังนั้นพระบิดา ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ได้ทำส่วนของพระองค์แล้ว ไม่ใช่ความผิดของพระองค์เลย ที่ข้าพระองค์รู้สึกหดหู่ท้อแท้อยากยอมแพ้อยากเลิก แต่เป็นความผิดของข้าพระองค์เอง เพราะว่าข้าพระองค์ไม่ได้จดจ่อที่พระองค์ ข้าพระองค์ปล่อยให้สายตาของข้าพระองค์ละจากพระองค์และไปมองที่ปัญหาของโลกนี้แทน แล้วเขาก็จะปลีกเวลาไปใช้เวลาอธิษฐานสักวันหนึ่งอดอาหารอธิษฐานแสวงหาพระเจ้า ถ้าเขารู้สึกอย่างนั้น สิ่งที่เขาทำคือเขากำลังขุดลงไปในเหมืองในคลังที่พระเจ้านั้นได้ ให้เขาแล้วข้างใน แทนที่จะขอให้พระองค์ให้สิ่งใหม่กับเขา เขากลับใช้เวลาตวงชีวิตที่พระองค์ได้ให้เขาแล้วต่างหาก นะหลายครั้งคริสเตียนก็ชอบขอให้พระเจ้าทำสิ่งใหม่ ไม่ต้องทำสิ่งอะไรใหม่นะคะ เพราะที่มีพอแล้ว <laughs> ที่จะตอบสนองทุกความต้องการในชีวิตของเราเลย และนี่เหตุผลที่เขาบอกว่าเขาสามารถพูดได้อย่างจริงใจเลยว่าเขาไม่หดหู่หรือท้อแท้ใจเนี่ยมาเป็นเวลาสามสิบกว่าปีแล้ว เขาถูกล่อลวง ถูกจู่โจม ให้รู้สึกหดหู่ เขาก็มีความรู้สึกท้อแท้ใจที่เริ่มขึ้นมาละ แต่ว่าภายในสิบหรือสิบห้านาทีเท่านั้นเองที่เขามีความรู้สึกแบบนี้ แล้วเขาก็จะตัดสินใจว่าเขาไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ เขาไม่ชอบหดหู่ เขาไม่ชอบท้อแท้ และปฏิเสธที่จะยอมให้ความรู้สึกนั้นครอบงำเขา เพราะพระเจ้านั้นได้ให้ความชื่นชมยินดีข้างในมากมายเหลือเกิน เขาสามารถที่จะเลือกที่จะชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ตามฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่ได้ เขาเลือกที่จะจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้น เลือกที่จะเชื่อพระเจ้า และมาตักของดีที่พระเจ้าเตรียมไว้คำตอบที่เขาต้องการอยู่ในคลังของพระเจ้าแล้ว ในสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อหนึ่งพระคัมภีร์ได้บอกว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเยโฮวาห์ตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไป การที่จะมีชีวิตที่มีชัยชนะเหนือความรู้สึกว่าเราไม่มีเราขาดเรากำลังแย่ต่างๆก็คือให้สรรเสริญพระเจ้า ตลอดเวลา อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าให้เสแสร้งจนกว่าจะผ่านไปได้ ไม่ใช่นะคะแต่นี่กำลังพูดถึงวิธีการที่จะตักสิ่งที่อยู่ข้างในเราออกมาด้วยการชื่นชมยินดีค่ะ ตัวพระเยซูเองนั้นตักความชื่นชมยินดีที่พระเจ้าใส่ไว้ข้างในในฐานะที่เขาบังเกิดใหม่แล้ว เขามีชีวิตอยู่ในชัยชนะนั้นตลอดเวลา ในท่ามกลางความยากลำบากปัญหาต่างๆเขายังสามารถที่จะมีประสบการณ์ความชื่นชมยินดีหรือสันติสุขได้อยู่เสมอ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เคยถูกล่อลวงให้ท้อแท้ใจ ไม่เคยมีปัญหาอะไร ไม่ใช่นะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขารู้ในหัวใจว่าพระเจ้าได้ทำส่วนของพระองค์แล้วต่างหาก เขาจะไม่ยอมอยู่เฉยๆ นะเหมือนที่บางคนมีทัศนคติที่ว่าอ๋อเราไม่ต้องทำอะไรเราก็รอ ร้องขอพระเจ้าแล้วเดี๋ยวพระเจ้าก็ทำ นั่นคือการรอที่จะไม่เห็นผล เพราะพระเจ้าได้ทำทุกอย่างหมดแล้ว และการที่เราเข้ามารอแบบนั้นเนี่ยเท่ากับเราบอกว่า เราจะไม่ทำอะไร แต่ให้พระเจ้าเป็นคนทำเหมือนกับพระเจ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย คนจำนวนมากรอลักษณะนั้น รอเพื่อจะเกิดเหตุการณ์ยิ่งใหญ่อัศจรรย์ขึ้น เดี๋ยวถ้าพระเจ้าให้มันเกิดมันก็จะเกิดแหละ ระหว่างรอเขาก็จะร้องเพลงไปด้วยโอ้ข้าพระองค์หิวกระหายหาพระองค์เหลือเกินข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ข้าพระองค์หมดหนทางแล้วพระองค์อยู่ที่ไหนกันนี่ข้าพระองค์เป็นแค่คนแสวงบุญในโลกนี้โลกนี้มันช่างยากลำบากเหลือเกิน บางคนก็ทำแบบนั้น แต่ว่าตัวเขาเองนั้นเขาจะอธิษฐานบอกว่า พระบิดาข้าพระองค์รู้ว่านี้ไม่ถูกอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ทำแน่นอน ปัญหานี้ไม่ได้มาจากพระองค์พระชนะพระองค์สำแดงให้ข้าพระองค์เห็นว่าพระองค์ได้อวยพรข้าพระองค์แล้วนั้นข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ได้ทำแล้วนะแล้วเขาก็จะเริ่มจดจ่ออยู่กับพระเจ้ากับพระวจนะพระองค์แล้วก็เริ่มตักเอาชีวิตนิรันดร์ที่อยู่ข้างในเขานั้นออกมา งั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่เคยมีความรู้สึกท้อแท้ใจหรือหดหู่ใจเกินสิบหรือสิบห้านาทีเนี่ยมานานมากแล้วนะประมาณสามสิบกว่าปีแล้วเพราะว่าเขาปฏิเสธที่จะยอมให้ความรู้สึกเหล่านั้นมีผลกับชีวิตเขาได้ซึ่งนี่เป็นชีวิตที่ดีมากๆเลยคนจำนวนมากก็ปรารถนาที่จะเห็นผลแบบนี้ แต่เขาคิดว่าเขาจะมีชีวิตแบบนั้นได้ด้วยการนั่งรอพระเจ้าเราขอพระเจ้าแล้วเราก็นั่งรอให้พระองค์ทำสิ่งแปลกใหม่เพื่อเรา ถ้าหากว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ชัยชนะยังไม่เกิดการหายโรคยังไม่เกิด การเลี้ยงดูยังไม่มาพระพรยังไม่เกิดการปลดปล่อยยังไม่เกิดในทันทีทันใดเขาก็จะเริ่มหงุดหงิดละแล้วก็จะเริ่มถามพระเจ้าว่าพระเจ้า ทำไมพระองค์ไม่ทำอะไรเลย แต่จริงๆแล้วพระเจ้าได้ทำทุกอย่างแล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังไม่เห็นมันมาปรากฏในทันทีทันใดหรือยังไม่เห็นมันมาปรากฏเลยก็ให้รู้ไว้นะคะว่าไม่ใช่พระเจ้าที่ยังไม่ได้ให้ แต่เป็นคุณต่างหากที่ยังไม่ได้รับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะพาคุณเดินในเส้นทางแห่งความเชื่อนี้ ที่จะสอนคุณว่าเราจะรับสิ่งที่พระเจ้าได้ทำเพื่อเราแล้วอย่างไร ขอบคุณพระเจ้าค่ะ